กับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมีพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์อกกระบอกนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อปูนสุกนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อประมาณยุคกลางนะครับ ของเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านนะครับ แล้วก็เป็นพระเนื้อปูนสุกที่มีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะดูมวลสารขององค์พระนะครับ ผมพาท่านผู้ชมดูพิมพ์ขององค์นี้สักหน่อยนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ ก็จะมีความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ พระเกศองค์นี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีความใหญ่หนานะครับ แล้วก็ชนกับ ปลายซุ้มนะครับ ปลายซุ้มจะมีการหดตัวเล็กน้อยนะครับ องค์นี้นะครับ ส่วน ผิวขององค์พระก็จะมีการแตกลายงานะครับ เป็น ลายสังคโลกนะครับ แล้วก็ บริเวณ ด้านในขององค์พระนะครับ ด้านในซุ้มเรือนแก้วก็จะมีการยุบตัวนะครับ มีการยุบนะครับ เห็นไหมครับ คำว่ายุบตัวนี้นะครับ ก็จะหดจาก ซุ้มด้านนอกเห็นไหมครับ ด้านนอกจะดูสูงกว่า แล้วก็ด้านในจะมีการหดตัวนะครับ ส่วน ลำคอนะครับขององค์พระนะครับ ก็จะเห็นชัดพอลางๆนะครับ จะไม่ชัดมากนักนะครับ ก็สังเกตดูแบบ ดีๆนะครับ ก็จะเห็นชัดนะครับ ก็จะเห็นชัดแต่ไม่ชัดมากนะครับ แล้วก็ลำแขนขององค์พระจะมีความสม่ำเสมอคำว่าสม่ำเสมอก็คือ ความหนาของวงแขนนะครับ ท่อนบนนะครับ เห็นไหมครับ ท่อนบนนี้จะมีความหนาเท่ากัน แต่ว่าความห่างของซอกแขนนี้ฝั่งซ้ายจะห่างกว่านะครับ แล้วก็ลำพระองค์นะครับลำองค์จะ ลักษณะ กลมเหมือนทรงกระบอกนะครับ ก็เลยเรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ ลักษณะพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้สวยๆนี้มีหายากนะครับ นี่นะครับหายาก นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ บริเวณแข้งขององค์พระก็จะมีลักษณะ การนั่งเป็นท่า นั่งปางขัดสมาธินะครับ ส่วนมากนะครับ พระสมเด็จก็จะสร้างเป็นปางขัดสมาธินะครับ แล้วก็ ฐานจะเป็น 3 ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นฐานบัว ชั้นที่ 2 ฐานสิงห์ ชั้นที่ 3 นะครับ เป็นฐานเขียงนะครับ เห็นครูบาอาจารย์พาเรียกกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วน ด้านหลังนะครับเอามาด้านข้างก่อนด้านข้างก็จะเป็นการตัดขอบนะครับ โดยใช้ตอกตัดนะครับ สันนิษฐานว่าคนโบราณนะครับ นิยมน่าจะใช้ตอกตัดเป็นการตัดเฉียงนะครับ เห็นไหมครับ ตัดเฉียง เดี๋ยวดูนะครับดู นี่นะครับ การตัดเฉียงนะครับ ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัด เปลี่ยนกล้องนะครับ นี่นะครับ การตัดเฉียงนะครับ เป็นการตัดเฉียงนะครับ แล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นการกดนะครับ โดยใช้น่าจะไม้เป็นไม้กระดานนะครับ เพราะว่าเห็นเส้นนะครับ เห็นไหมครับ เส้นแบบ เป็นเส้น ขนานนะครับ น่าจะเป็นการกดด้วยไม้นะครับ แล้วก็ดูนะครับด้านหลังครับจะมี การยุบเป็นบางจุดนะครับ เห็นไหมครับ หลังจะไม่เรียบเสมอกันเท่าไหร่นะครับ จะมีการยุบนะครับ องค์นี้นะครับ แปลกตามากนะครับ ด้านล่างขององค์พระนะครับ ก็จะ มี การยุบการย่นนะครับ ตามธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นพระแท้นะครับ การยุบก็เป็นธรรมชาตินะครับ เกิดจากกาลเวลาอันยาวนานนะครับ องค์นี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นวาวๆนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ไม่ต้องคิดว่า วาวท่านผู้ชมอาจจะคิดขออภัยครับ อาจจะคิดว่าเป็นวาวๆเพราะอะไรนะครับ อันนี้เป็นคราบที่ขึ้นมา โดนพระโดนน้ำแล้วก็คราบแห้งแล้วก็กลายเป็นผนึกสีวาวๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อปูนเปลือกหอย พระนี้พระสมเด็จสร้างโดยใช้ปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วเวลา ผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับ ก็จะมีความแข็งแกร่ง ส่วนถ้าโดนน้ำนะครับ ก็อยู่ที่เป็นบางองค์ก็จะมีความวาวอย่างนี้นะครับ บางองค์ก็จะเห็นนะครับ เห็นนะครับ แต่มีน้อยนะครับ องค์นี้นะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นพระใหม่พระเลียนแบบหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ พระแท้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เราจะดูคำว่าพระแท้นี้นะครับ จะแปลกตาจุดที่แปลกอีกแบบหนึ่งเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมเห็นไข่ขออภัยครับ เป็นละอองฝุ่นนะครับ เป็นละอองฝอยเขียวๆนะครับ จะขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ พร้อมๆกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นวาวๆสีรุ้งๆนี้นะครับ ก็คือปฏิกิริยาสันนิษฐานว่าปฏิกิริยาของ เปลือกหอยนะครับท่านผู้ชมเห็นเปลือกหอยที่ตายแล้วใช่ไหมครับ เวลาขาวๆ เวลาไปโดนแสงกระทบ มันจะกลายเป็นสีรุ้งนะครับ สังเกตดูนะครับ เปลือกหอยที่เป็น ขาวๆนะครับ ที่ตายแล้วนะครับ แล้วเวลามันแห้ง เวลามันเปาะออกไปนะครับ เวลาเราส่องดูนะครับ มันจะเป็นสีรุ้งๆนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ อันนี้องค์นี้ก็ใช่นะครับ องค์นี้สร้างโดยใช้ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่นะครับ ส่วนผลึกวาวๆนี้นะครับ เป็น ผลึกของไอ้ วาวๆนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นผลึกของน้ำมันตังอิ้วนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะผสม ตังอิ๋วเป็นหลักเลยแหละนะครับองค์นี้นะครับถ้าเพราะว่าน้ำอ้อยนี้จะมีสีน้ำตาลไม่ไหม้นะครับที่ผมได้เคยลงคลิปเกริ่นไว้เมื่อคลิปก่อนคลิปที่แล้วมานะครับคลิปที่ผ่านมาเห็นไหมครับดู ผงเขียวๆจะมีผงเขียวนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ ผมเคยล้างออกแล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ว่า ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับตรงบริเวณซอกแขนขององค์พระนะครับก็จะมีผงละอองสีเขียวอยู่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ เคยล้างแล้วครั้งหนึ่งเคยแบบ ใช้ อาบน้ำใส่กรอบอาบน้ำนะครับน้ำเข้าพอน้ำเข้าไปผงเขียวก็จางออกนะครับแต่ว่า พอแห้งนะครับก็เริ่มขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับละอองฝอยนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าพระล้างแล้วนะครับแล้วก็มวลสารดูนะครับมวลสารนี้จะเห็นคมจะเห็นขออภัยครับจะเห็นเยอะมากนะครับมวลสารนี้จะเห็นได้ชัดเพราะพระเป็นพระที่สะอาดมากนะครับเห็นไหมครับเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวขาวงาช้างนะครับแตกลายเหมือนสังคโลกนะครับลายสังคโลกที่เป็นลาย ขึ้นมาตามธรรมชาติแตกขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับไม่ใช่ลายปรุงแต่งแต่อย่างใดถ้าเป็นลายปรุงแต่งนี้ลายจะแห้งกระด้างนะครับไม่เป็นธรรมชาติผิดจากพระที่ เปลี่ยนสภาพไปตามกาลเวลานะครับแต่พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่ ตามสภาพตามกาลเวลาก็คือการแตกนะครับการยุบของเนื้อนะครับจะมีความเป็นธรรมชาติและก็มวลสารนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับมวลสารนี้จะมีแบบเห็นไหมครับ จะมีมวลสารนี่เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็พวกผงตะไบทองเห็นไหมครับเป็นเบาๆบางจุดเป็นเบาๆตะไบทอง ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับดูชัดๆนะครับขออภัยครับ นี่นะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับก็ค่อยๆดูกันนะครับเห็นไหมครับผมจะให้ดูมวลสารขององค์พระนะครับ พระองค์นี้เห็นไหมครับไอ้ที่วาวๆนั้นนะครับเกิดจากคราบที่พระเคยโดนน้ำแล้วก็แห้งนะครับเกาะเป็นผลึกนะครับซึ่ง น้ำมันตังอิ้วนะครับคลายตัวออกนะครับผลึกกับน้ำที่โดนพระโดนน้ำมานะครับเคยโดนน้ำมาน้ำอาบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมเห็นมวลสารไหมครับพวกเม็ดเหลืองๆพวกเม็ดแดงนะครับ นี่นะครับเม็ดพระซุ้มกออันนี้พวกกายหารนะครับก็ มีนะครับ อันนี้บ่งบอกได้นะครับถึงเป็นพระที่ ถึงยุคจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับพระแท้นะครับดูวงแขนขององค์พระมีความสม่ำเสมอกันนะครับไล่ขึ้นมาตรงบริเวณพระเศียรขององค์พระนะครับ พระเศียรดูสวยงามนะครับเห็นไหมครับดูนูนเด่นแล้วก็พระเกศก็นูนเด่นนะครับพระเกศจะหนาใหญ่นะครับแล้วก็จะชนซุ้มเรือนแก้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ดูซุ้มเรือนแก้วก็จะมีความสม่ำเสมอเห็นไหมครับ เม็ดพระกำแพงซุ้มกอก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดแดงๆอยู่ย่านกลางนะครับ ไล่ขึ้นมาอันนี้เม็ดน่าจะเป็นพวกแร่ อะไร แร่แบบพวกอัญมณีพวกแร่ มงคลต่างๆนะครับ บางท่านก็จะเรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุบ้าง บางท่านก็จะเรียกว่าเป็นเม็ดแร่นะครับ ก็อยู่ที่ใครจะเรียกแต่พระสมเด็จนะครับ ก็จะมีอยู่แทบทุกเนื้อนะครับ ทุกพิมพ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือพระที่ถึงยุคอย่างแท้จริงนะครับ พระที่สวยงามนะครับ ที่ถึงยุคของสมเด็จเจ้าพระคุณท่านสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชายจีวรนะครับ จรดเข่าบริเวณ เข่าซ้ายขององค์พระนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมดู มวลสารนะครับนี่เห็นไหมครับ มวลสารนี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นละอองฝอย อันนี้ขึ้นมาทำธรรมชาตินะครับ เคยเช็ดออกแล้วครั้งนึงก็ขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ แบบเปลี่ยนสภาพขององค์พระนะครับ ก็คือพระที่เป็นพระแท้จะเป็นพระ อายุนานๆนะครับ หลักร้อยปีขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นพวกไขขึ้นเป็นพวกฝอยละอองขึ้นก็มีนะครับ บางองค์บางกุนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังขององค์พระเห็นไหมครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นมวลสารไหมครับ อันนี้มวลสารก็จะ เห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ พวกเม็ด พระซุ้มกอนะครับ พวก ผง ต่างๆนะครับ ผงดำนี้ก็จะน่าจะเป็นพวก ผงใบลานเผานะครับ แล้วก็นำมาบดละเอียดนะครับ ผสมเป็นมวลสารนะครับ ของสมเด็จโตท่านสร้างนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับจัดถือว่าเห็นมวลสารได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีความ ถึงยุคนะครับ ของพระแท้นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างขององค์พระนะครับ อันนี้สีแดงๆนั้นนะครับ น่าจะเกิดจาก เป็นนี่นะครับ ฝอย ของ นี่นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ พระนี้นะครับน่าจะเคยทดลองใช้ขมิ้นดูแล้วนะครับ ผมก็เคยนะครับ แต่ครูบาอาจารย์ผมท่านไม่ให้ทำนะครับ เพราะว่า ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเนาะมันอยู่ที่ความเชื่อของใครของมันนะครับ องค์นี้นะครับ แต่ขมิ้นนั้นก็มันช่วยอะไรก็ ถือว่าได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับ พระท่านสร้างมาหลาย ที่ถึงยุคของสมเด็จโตท่านนะครับ ท่านสร้างหลายวาระนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ไม่ ฟิกเรื่องขมิ้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมนั้นจะฟิกเรื่องมวลสารนะครับ แล้วก็ ความเป็นพระที่สวยงามแล้วก็ถึงยุคนะครับ มวลสารนะครับเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมครับสวดทรงองค์พิมพ์นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับคำว่ามวลสารเห็นไหมครับ พวกฝอยเขียวๆละอองเขียวๆขึ้นนี่ขึ้นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เขียวๆนี่ธรรมชาติเห็นไหมครับ ข้างๆนี่ไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ขึ้นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับละอองเขียวๆท่านผู้ชมคงจะสังเกตได้อยู่นะครับนี่ อันนี้ขึ้นธรรมชาติแล้วผมก็จะแปลกใจนะครับว่าปกติ ไม่เคยเห็นพระขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าองค์นี้นะครับขึ้นธรรมชาตินะครับนี่ครับ แต่ก่อนนะครับสมัยหัดเล่นพระใหม่ๆหัดศึกษาพระใหม่ๆนะครับ ก็แปลกใจนะครับ ทุกวันนี้ก็ ไม่แปลกใจหรอกครับว่าพระสมเด็จบางเนื้อท่านผสม สิ่งที่เป็นมงคลหลายอย่างนะครับ ทั้งดินเจ็ดโป่งดิน ต่างๆนะครับ ที่เป็นพวก ของมงคลนะครับ ก็สภาพ การเวลาก็จะกลายเป็นกายสภาพนะครับ กายภาพก็ แปรสภาพไปนะครับ คลายตัวออกมาก็จะมีสีเขียวบ้าง สีเขียวที่เป็นฝอยละอองออกมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องดู ให้ชัดเจนนะครับ ถ้าใครจะศึกษาพระสมเด็จเช่าหาก็ดูกับครูบาอาจารย์หลายท่านท่านก็ลงไว้อยู่นะครับ ให้ศึกษาดูนะครับ พระแท้นะครับยังไงก็แท้นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ พุทธคุณนี้ดีมากเลยนะครับ เรื่องเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนได้มีพระสมเด็จนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคน สมหวังนะครับ ทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับ ในสิ่งที่ดีงามนะครับ ในสิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ